ยาวค่ะยาวแป๊บหนึ่งนะคะโอ๊ย
เอ้ยไม่เอาก็อย่าเหยียบไม่เอาก็อย่าเหยียบ
ไม่หลุดค่ะ
เออไม่เอาก็อย่าเหยียบ ไม่เอาก็อย่าเหยียบ
ไม่เอาค่ะเอา
นักดนตรีก็ใช้ตังเป็นนะครับ
เออมีเหลือให้เขาไหมเนี่ยเธอ
ขอบคุณค่ะอันนี้อะไรพี่เมย์ โอ๊ยทำไมมันหนักเงี้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงหนูไม่สามารถเดินไปแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้าพี่ก้องคะ รบกวนจริงๆค่ะ พี่มันหนักมากอ่ะ จ้างหนูชั่วโมงเดียวใช่ไหมคะ
เออ โทษนะครับอันนี้ใครให้มา ไปแลกสลากออมสินมาเหรอ ให้มาแต่เหรียญน่ะคืออะไร มา แต่ละอันเท่าไหร่100ถึงปะเนี่ย นับแล้วก็ถึงก็แค่1,000สิ หนักใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะแม่หนูนั่งน้ำตาไหลแล้ว แม่เราได้ค่าตั๋วเครื่องบินดาแล้ว ถ้าเราจะไปเยี่ยมตามันสะดวกแล้วแม่ ฮะ พี่ หนูเป็นตัวตลกเหรอเนี่ยหรืออะไร ฮะ หนูจะรู้ไหมเล่าวันนี้เท่าไหร่25ออกมาไหร่ออก30เหรอ อ๋อเออว่ะเรา1กับ15
อ่าใบ
ฮะ
ใบหวยมา ไหนๆจะผูกผ้าสามสีแล้วใบหวย
รู้ไหมเนี่ยใบถูกมากี่งวดติดแล้วเนี่ย
กี่งวด
กี่งวดแล้วนะ หลายงวดอะ
สาม อ๋อสาม
ถ้าติดกันอะ3งวดแต่ถ้าไม่ติดกันนี่คือหนูว่าถึง10แล้วปะ
อ๋อติดกันสาม
เกินเหรอ บ้าไปแล้วอะ
อ่ะ ลองดูอีกรอบ
หนูเป็นผีหรือเป็นคนเนี่ย
ลองดูอีกรอบ ขอสองตัวพอสองตัว
ส่งตัวอะไรอ่ะวันนี้ร้องมากี่เพลงอ่ะเอาวันนี้กี่เพลงเท่านั้นละ ฮะ
บ้าสิบ
ไปนับเอาใครจะแต่ละดวงใครจะนับได้กี่เพลงก็แล้วแต่วะใช่ปะ ใช่ปะมันต้องดวงใครดวงมัน
เออ
นี่ไปได้ยังคะ
เออไปเถอะ ร้านเขาต้องทำมาหากินต่อ
โอเคค่ะ โอเคเจอข้างหลัง
ไม่ใช่เลยหรอกหนัก จริง
คะอ๋อเออหนูโยนทิ้งว่ะขอบคุณไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบ prop ที่ฉันรักมากเป็นถุงมือใครจะว่ายังไงก็ตามฉันก็รักถุงมือของฉัน ฮะเออทำไมไม่เตือนล่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ข้างนอกค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณนะ
พี่ถามอยู่ไหน BTS ว่ะ
โทรหากันทำไมวะ
อันนี้เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคจริงๆเราต้องแจกตรงกลางนะฮะ
โอ
สวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะบอกชื่อหน่อยคะชื่ออะไรคะ
เออวางสายไหมวางสาย
สวัสดีค่ะชื่อออย
ชื่อออยค่ะ
วันนี้คุณคือผู้โชคดีของเราในวันนี้ค่ะจำชะดาดำจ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 ำที่จะได้หนูไปนอนคืนนี้ด้วยนะคะ
จำจำจ
เป็นรูปเซตบิกินี่ของหนู เดี๋ยวพี่ฮุ้งทำหน้าอย่างเงี้ย คืออะไร นี่ค่ะ นี่ อย่าแย่งกันค่ะนี่เป็นของรางวัลสำหรับงาน NamDancalicious ขอบคุณมากเอาเสียงปรบมือให้พี่ออยหน่อยค่ะ
ชื่องานอะไรนะน้ำ
NamDancalicious
เอาใหม่
นี่ไง NamDancalicious ช่างมันเถอะพี่อ่านยังไงก็ได้งั้นแหละ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้เป็นรางวัลที่สอง ฮะ มาค่ะมาใกล้ๆหนูหน่อยจิไหมอ่ะหนูลงไปหากูจ้า สวัสดีค่ะ นี่ไม่ใช่บิกินี่นี่เป็นแก้ผ้า ขอบคุณค่ะนี่เป็นของรางวัลสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาดูหนู นี่ค่ะ พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนค่ะ พี่ก้าวค่ะ ห้ามจีบนะคะ คนที่ได้รับของรางวัลในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้พี่ก้าวหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ไปเถอะค่ะ ไป
อะไรคะ
ไปเถอะค่ะ
วันนี้จะได้ออกจากนี่ไหมคะเนี่ย
ไปเถอะค่ะ
วันนี้ต้องขอมันหมดแล้วใช่ไหม วันนี้ต้องขอลาจากอย่างเป็นทางการจริงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ตอนโปรโมทเพลงนะคะ
เพลงอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย
Watch this. I see nothing wrong, the little jump and grind. Them things are gone from beginning of time. But